โอ้อันนี้คนเมืองคนชนบทบ่ลงโอ้คนแท้ๆเล่นบ่ อ้าวพี่น้องยายมีผู้ปรับแล้ว สวัสดีสวัสดีค่ะโอ้ยนิ้วมันงามแค่นิ้วนี่นะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไผออกแบบก็เกือบให้มื้อนี้ โอ้โห มาเด้อคนเลย ยืดเอาไปกันหน่อยค่ะไปหน่อย เฮ้ย หนึ่งเข่าให้ผัวไปเนาะผมอยู่เนี่ย นึกแล้วบอกครับเอา บ่ได้ว่าอีหยังนี่แหละแค่ถามดูซื้อ ครับ เฮ้ย เอ้ยเกิดเพิ่นก็ได้อันนี้ของลูกของหลานหรือของเจ้าของคะ
ของเจ้าของ
โอ้เลือกเอง
ค่ะสินน้องบัวลำพู
โอ้ ผาเล่า เพราะแม่นผาเฮ้า
ของแท้เบิดบ่แม่นของปลอม
จ้าคนฟ้อนแม่นแท้บ่คนแท้บ่ โอ้ ผู้ใดเขียนคิ้วให้เนาะเนาะ เอาโบราณผู้ใดเขาบ่ได้ว่าอีหยังคอยถามคอยซื่อ
เสียงพิณเสียงแค้น งานไหมส้มตำลำซิ่งประกวดกันอยู่วุ่นวุ่นมันสิเศร้าได้จังใด
เนี่ย จัดเต็มเลยค่ะวันนี้อำเภอชนบทโดยกำนักงานเกษตรอำเภอชนบท ส้มตำลีลา อาหารอีโอ้ยเอาเป็นช่วงเป็นช่วงเสียง นับฮอด150จังเป่าเด้อ พูดอ่ะเอาเสีย คอยเริ่มอะไรละยางคอยออกแล้วดีแล้วล่ะบ้านยังเค็งอยู่ ต้องมีเอ็กซ์ไซส์จังไหม ผู้ที่มาปรับอันบวก
ของแล้ว และแนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย ฮักบ่มีวันถอยนักทวีตืมหนาคือคนบ้าบ่สร้างเมา
คือ
เอ้ เพิ่นสิฟังบ่ล่ะ
ฟังที่ดี
ฟังอยู่ ติ
ฟังอยู่ฟังอยู่
และได้หูจักน้อฮักเจ้าข้าวเดียนสีมีกันหลอนกลับมานอนคันฝันหวานวาดปีมันดอกเมืองแก้วแกที่แรกว่ามา20ถือใจให้100ขอบคุณหลายๆเด้อเงินหมื่นอย่าขาดแค่เงินแสนอย่าขาดบ้านเงินล้านอย่าขาดกระเป๋าเด้อพี่ประหลัดเด้อ